ศูนย์หนึ่งถึงสามศูนย์สองสามศูนย์ศูนย์หกสองศูนย์หนึ่งถึงสามนะคะโทรศัพท์เข้ามาแชร์ประสบการณ์กันค่ะเล่าสู่กันฟังนะคะมีอะไรดีๆมีกรณีอะไรที่น่าสนใจแตกต่างจากที่เราเคยมาออกรายการพูดคุยกันได้เลยค่ะ นะคะอาจติดต่อได้แล้วตอนนี้พี่อรกัญญาติดต่อได้แล้วนะคะเดี๋ยวรอสักครู่พี่อรกัญญาพี่อรกัญญายังเล่าไม่จบ
นะ
ว่าไปเล่าต่อ
อ่ะอีกนิดนึง
อ่าถ้ามีคุณยายอายุแปดสิบสองนะคะเป็นแม่ของเพื่อน
แล้วไง
เขาหกล้มอะค่ะ หกล้มล้มแล้วแบบว่าแบบพุ่งพุ่งเหลาไปเลยอะหน้าน่ะไปไปกระแทกกับพื้นดินอะมีมันมีปูนอยู่ด้วย
โอ้ย
แล้วก็ชาไปซี่นึงเลยอะ
เออ
แล้วก็เสร็จแล้วพอดีเพื่อนอ่ะเขาไปขายของต่างจังหวัดเขาก็โทรเข้ามาหาบอกว่าให้หนูไปดูแม่เขาหน่อยว่าเพราะว่ายายก็ไม่ ยอมไปหาหมออ่ะลูกก็โทรบอกลูกหมดลูกก็มากัน
อ่า
ขับรถเก๋งมาจะเอาแม่ไปหาหมอแม่บอกไม่ไปบอกว่าใช้น้ำของไอ้นี่เดี๋ยวก็หาย
อ่า อ่า
อ๋อค่ะแล้วก็หนูก็ไปดูเขา ก็บอกยายทำไมไม่ไปหาหมอล่ะล้มต้องแรงอย่างนั้นน่ะแล้วก็ชาด้วยแล้วที่หน้าก็เป็นแผลด้วยบอกไม่เอาก็บอกใช้น้ำหมักไอ้นี่ก็หายแล้ว
น้ำหมักไอ้นี่หรือน้ำหมักอะไรน้ำหมักไอ้นี่
น้ำหมักไอ้นี้เขาเรียกนี้เขาเรียกตัวหนูแต่เขาเรียกไอ้นี้
อ๋อไอ้นี่เหรอ
น้ำหนักไอ้
อ๋อน้ำหมักไอ้นี่ อยู่ที่ไหนอ่ะ
ค่ะ อ่าแล้วก็มีอะไรน้ำหมักของป้าแหละแล้วของป้าที่ให้หนูมาน่ะคือมันเหลือไม่เยอะหนูก็เอา เอ่อของหนูน่ะมีตัวของป้า
อ่า
แล้วหนูก็ใส่น้ำบรพิษไปหน่อยนึง
อ่า
หนูก็เอาไปเช็ดตัวให้ยายแกหมดเลยอ่ะ
อ่า
เช็ดตัวตั้งแต่หน้าลงมาที่หน้าอกที่ขาหมดนะ
อ่า
แล้วเสร็จแล้วพอมันแห้งดีหนูก็เอาตัวเพียวเลยนะไม่ได้ผสมน้ำนะชโลมทั้งหมดเลย
อ่า
เขาบอกอ่ายายเขาบอกว่ามันเริ่มดีขึ้นแล้วนะไอ้ที่กาชามันมันหายไง
อ่า
อ่าค่ะแล้วก็หนูก็เอามหาบำบัดน่ะหยดใส่น้ำให้แกกินหยดนึง
อ่า
สักพักหนึ่งแกก็ง่วงนอน แล้วก็แกแกเข้าไปนอนแล้วหนูก็ไปดูตอนเช้ายายก็บอกว่าเขาดีแล้วอ่ะดีกว่าเก่าแข็งแรงอีตานี่โอ้โหทำงานไม่หยุดเลยแต่สองจะทำงานตลอด
อ่า อ่า
แล้วเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆ
แล้ว ไม่ใช่ แล้วลูกเขาจะพาไปโรงพยาบาลแล้วจ่ายค่าโรงพยาบาลในอรญาป่ะ
ไม่ยาย
ไม่มีนะ
ยายไม่ไปเขาบอกเขาไม่เป็นอะไรเขาว่าอย่างนี้แต่ว่าเป็นชาไง
ไม่ใช่ แล้วลูกเขามีน้ำใจให้เปล่าอ่ะ
ไม่ลูกเขากลับบ้านหมดแล้วหนูไปพอดีลูกเขาขับรถออกไปแล้วยายก็
อ๋อ
หมด
อ๋อ อ๋อปัญญามีแต่วิญญาณนะบอกให้ก่อนนะมีอะไรช่วยๆเขาบ้างเขาอุตส่าห์เนี่ย
อ๋อยายอ่าอ๋อยายเขาก็ช่วยหนูตลอดนะคะ
อะไรยาดิ เราอปัญญานี่เราก็นะอญา
อ่า
เอาไปมา อ๋อ
จ้าพอดีลูกสาวเขาก็หมักแล้วอะค่ะ
ถามได้ หมักได้เยอะตอนเนี้ย
อ่าค่ะ
ไปเจอไปเยี่ยมลุงชายาเขาเปล่า
ลุงชัยยาก็ ก็ก็โทรโทรไปหาลุงก็แล้ว เขาบอกตอนเนี้ยเขาก็แบบว่าสมัครของเขาให้มันเยอะๆอ่ะป้าต้องสามสิบกว่าตันแล้วอ่ะ
รู้แล้วสามสิบกว่าตันแล้วที่มันเปรี้ยวแล้วสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนแล้วก็เอาออกมาที่ไปเชงซื้อกลับแกจะได้มีสตังค์ใช้
ค่ะเดี๋ยวหนูจะติดต่อให้เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะให้มันได้ครบปีแล้วเขาจะเปิดทีเดียวว่ามันเป็นยังไง
นะ ไม่เป็นไร
ค่ะ
สี่เดือนแล้วที่เป็นขยะนะที่แกหมักเป็นขยะนะ เดี๋ยวไปเชงจะ ไปจัดเอามาเองเพราะว่าวันนี้คนป่วยหนักป้ามีสูตรพิเศษหนักหนัก
ค่ะ
ป้าเอาอย่างสิบกว่าปีของป้ามาใส่ที่ป้าเก็บไว้บนคอนโดน่ะ
ค่ะค่ะ
ที่ที่ป้าเอาแบบล้างผักไงแล้วมาใส่ขยะในคอนโดไงแล้ววันนั้นป้าก็จับมาลิตรหนึ่งใส่ไงมันก็เกิดอภินิหารขึ้นมา สูหาย
ค่ะ
หนอนตาย
ไม่หนอนตายไม่ใช่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าหนอนหายจูตาย
นะ
ค่ะป้า
จ้า
เดี๋ยวป้าช่วยไอ้เนี่ยขึ้นเบอร์แฟนหนูด้วยพอดีเพื่อนเพื่อนแฟนขนาด
อ่ะ
เขาเขาเขาโทรมาหาหนูแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าแฟนเขาคุยว่ายังไงมั่งเดี๋ยวให้เขาคุยกันเองนะป้า
จ้า
ขึ้นเบอร์ให้หน่อย
เอา
ได้ค่ะเบอร์อะไรคะ
เบอร์อะไร
ศูนย์แปดห้า
จับค่ะศูนย์แปดห้า
สามเก้าแปด
สามเก้าแปด
สามเก้าแปดแฟนชื่ออะไร
แปดสองเจ็ดเจ็ด
แปดสองเจ็ดเจ็ด
แฟนชื่ออะไร
สุชินค่ะ
สุจีน
สุชินสุชิน
ค่ะสุชินทวนจีน
สุจีน
สุชินพวนจีนเบอร์โทรศัพท์นี้
ค่ะ ค่ะ
ใครสงสัยเรื่องอะไรหดอะไรเหี่ยวก็ถามเขาได้
เออเรามีหลายอย่างนะอันนี้
ค่ะ ค่ะ
เกือบจะสิ้นชีวิตเมื่อวานของที่แฟนออกซี่ออนยาก็ฟื้นชีวิตฟื้นคืนชีพขึ้นมา
อย่าเล่ามากตรงนี้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหนูทวนเบอร์โทรศัพท์อีกครั้งนึงนะคะพี่อรัญญา
ค่ะ
ศูนย์แปดห้าสามเก้าแปดแปดสองเจ็ดเจ็ดถูกต้องไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะถูกต้องค่ะ
โอเคคุณพี่สุชินเนาะ
ค่ะถูกต้องค่ะ
จ้าโอเคโอเค
จ้า
อ่าทีมงานวงเล็บด้วยนะคะว่าเป็นสามีพี่อรัญญาจะได้รู้ด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะค่ะแล้วก็ขอเล่าอีกนิดนึงได้ไหม
เล่าเลยคิดก็ได้เล่าเลย
ได้
ค่ะ
ที่เป็นประโยชน์
มีค่ะวันซืนเนี่ยแม่แม่แม่ของตัวเองน่ะปวดหัวมาก
อือฮึ
แล้วก็ปวดจนแบบว่าเส้นเส้นประสาทที่ศีรษะน่ะกระตุกอะค่ะ
อ่า
เป็นมาสองสามวันแล้วไม่หายแล้วก็หนูก็ไปดูก็บอกว่า เอามหาบำบัดหยดไป ให้ห้าหยดตอนแรกแกหยดเดียวก็บอกว่ามันคงจะแรงไม่พอเพราะก็เป็นหลายโรคก็เลยให้ไปห้าหยดแล้วพักนึงก็ดีขึ้นนะคะที่กระตุกอะที่ศีรษะ ปวดมากปวดจนกระตุกคือโรคเนี้ยแม่ก็เป็นมานานแล้วแล้วก็มือแกก็สั่นเหมือนกับพาร์กินสันแต่ไม่ใช่อ่ะ
ครับ
นะ
ค่ะ
ทำไมมานวดเอาหมาบาดหยดไปที่หัวทั้งสองทั้งแหลกก็นวดหาย
ก็หยดนะคะก็ก็ดีขึ้น ดีขึ้นแล้วก็หายแล้วก็มาตอนกลางคืนก็เป็นอีก
อ่า หยดน้ำอีกหรือเปล่า
แล้วนี่แม่เขาอะเขาบอกว่ามหาบำบัดน้ำแพงก็เลยเอาน้ำขยะไปหยดที่หัว
อ่า
ก็ก็หายอะค่ะ
ค่ะก็ดีแล้วจะได้
ค่ะค่ะก็เล่าให้ฟังว่ามันมีประโยชน์นะคะน้ำขยะแล้วมหาบำบัดป้าเนี่ยแป๊บเดียวก็หายแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
มหาบำบัดของทุกคนไม่ใช่ของป้าคนเดียวของในพระไตรปิฎกของพระพุทธเจ้า
ค่ะ
น้ำขยะของพระพุทธเจ้า
ค่ะขอบคุณพี่อรัญญานะคะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะที่เล่าประสบการณ์ดีๆให้เราฟังสามเคสด้วยกันนะคะเคสแรกก็คือเป็นกินยาด้วยตัวเองสามสิบเมตรคาดว่าน่าจะเป็นจิตอ่อนๆแต่ว่าพอได้ดื่มปุ๊บ
ไม่ไม่บ่อย
หาย
เอ่อเรื่องที่จิตร้อนจิตอ่อนจิตอะไรภาวะพะวงกลัวโน่นตัวนี้เนี่ย ต้องรู้ตัวไว้เลยนั่นแหละคือ เอ่อสัญลักษณ์ของปานประสาทแห้ง เพราะฉะนั้นต้องดื่มน้ำโหระพาที่ไม่มีสารเคมี ซื้อจากตลาดมาซะแต่เดี๋ยววันหลังก็มาซื้อจากคนที่เมืองกาญเนี่ยเขาจะมาขายที่ตลาดสี่มุมเมือง ชื่ออะไรเดี๋ยวจะออกให้ดูรับรองว่าผักขายดีแน่แต่อย่าขายแพงนะ
ค่ะ
จ้า
นะคะตอนนี้ขึ้นเบอร์โทรศัพท์แล้วนะคะพี่สุชินพลจีนตามหน้าจอนะคะแฟนของพี่ออนรัญญานั่นเองนะคะหมายเลขโทรศัพท์ก็ตามนั้นเลยค่ะนะคะใครมีเรื่องราวอะไรสงสัยอย่างไรถามกันไว้ข้างค้างด้วยประเด็นไหนก็โทรศัพท์ไปถามได้ศูนย์ แปด ห้า สาม เก้า แปด แปด สอง เจ็ด เจ็ดคุณพี่สุชินพลจีนค่ะป้าขาวันนี้เวลาเราหมดแล้วแหละ
เอาหมดก็หมดกัน
ใช่เดี๋ยวอย่าลืมติดตามนะคะอย่าลืมติดตามรายการผู้ชายวันนี้เดี๋ยวเขามารอจะถ่ายรายการแล้ว
รีบจะไปไหน โอเคได้เลย
ก็หลานป้านั่นแหละ
ก็ไม่เป็นไรต้องสุดท้ายวันนี้ แต่อย่าทะลึ่งไปทำอะไรอะไรนะ
<laughs> พรุ่งนี้ไม่ใช่ผู้ชาย <laughs> ผู้ชายวันนี้แต่พรุ่งนี้ไม่เป็นผู้ชายละ
ทำไม
ว่าแซวกันเล่น
อ๋อ
แซวชื่อรายการเล่นอ่ะกลับมาพบกันใหม่นะคะทุกวันเสาร์วันอาทิตย์เวลา
อ่ะ
สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกากับรายการสบายสบายสบายป้าเจงกับเรื่องราวดีๆประสบการณ์ดีๆจากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ